โอ้โห
เย้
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 เสียงเพราะมากๆเลยใช่ไหมทุกคน
ขอบคุณค่ะ
คือข้างหน้านี่เคลิ้มเลยอะหน้าแบบตลอดเวลาเลยอะแต่เพราะมากจริงๆค่ะน้องสตางค์ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานพวกเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสได้มาที่บ้านแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้
เหมือนเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่หนูแบบเริ่มเดินทาง
ได้
ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในวงแล้วก็ค่อย ๆ ขยับขยายขึ้นมาค่ะ แล้วก็พี่ ๆ ทุกคนน่ารักมาก ๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ
คือพิธีกรยิ้มเขินอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้
<laughs>
คือยิ้มริมเลยค่ะถ้างั้นขอให้น้องสตางค์ฝากผลงานสักเล็กน้อยได้ไหมคะก่อนที่จะไป
ก็ขอฝากภาพยนตร์ที่จะมีในอนาคตนะคะ ชื่อหนังว่า Attract สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม ค่ะ เป็นหนังผีกลัวกันไหมคะ <laughs> กลัวไหมไม่กลัวเนาะไม่กลัว <laughs> เอ่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็ขอฝาก โอ เอส ที เอ่อเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจก็น่าจะปล่อยเอ่อใกล้ๆกันกับหนังเลยค่ะ
ครับหมายถึงว่า โอเค
ได้เลยค่ะ ทุกคนจดไว้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆด้วยอ่า
<laughs> ก็ขอฝากสตังค์ตาลีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคน แล้วก็ฝากเอ็นดู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องสตางค์มากเลยค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม เสียงดีไม่ตกเลยนะคะโซนนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะ